สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเสด็จไปยังเกาะไซปรัส ซึ่งได้ถูกแบ่งแยกด้วยเหตุผลทางการเมือง ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นของการเดินทางครั้งที่ สามสิบห้า ในสมณสมัยของพระองค์ ณ ที่นั่น พระองค์ทรงพบกับผู้นำทางศาสนาต่างๆ ก่อนที่จะเสด็จไปยังทำเนียบประธานาธิบดี เพื่อพบกับประธานาธิบดีแห่งไซปรัส นิคอน อนาตาเซียเดส และตรัสกับผู้นำพลเรือนของประเทศ จากนั้นสมเด็จพระสันตะปาปายังทรงประกอบพิธีมิสซาในไซปรัส และร่วมสวดภาวนากับผู้อพยพที่อาศัยอยู่บนเกาะ ก่อนจะเดินทางไปที่กรีซ ซึ่งถือว่าเป็นการเสด็จเยือนครั้งที่สองของพระองค์ ในกรุงเอเธน สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้รับการต้อนรับจากแคทเธอรีนา สเกลาโรปูรู ประธานาธิบดีกรีซ และนายกรัฐมนตรี คิริอากอส มิโซตากิส จากนั้นสมเด็จพระสันตะปาปาทรงพบกับปรีโรนิมุสที่สอง พระอัครสังฆราชออร์โธดอกซ์แห่งเอเธนและกรีซทั้งมวล ซึ่งพระองค์ได้ทรงขอโทษสำหรับการกระทำที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของชาวคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์โดยชาวคาทอลิก และสมเด็จพระสันตะปาปายังทรงได้พบกับชนกลุ่มน้อยคาทอลิกในกรีซอีกด้วย ในวันรุ่งขึ้น สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเสด็จเยี่ยมค่ายผู้ลี้ภัยบนเกาะเลสบอสของกรีก ซึ่งพระองค์ทรงติเตียนถึงการขาดการดำเนินการในการจัดการเกี่ยวกับวิกฤตผู้ลี้ภัยของรัฐบาล นอกจากนี้พระองค์ยังทรงประกอบพิธีมิสซาร่วมกับผู้เข้าร่วมราว หนึ่งพัน คนในกรุงเอเธน ในวันสุดท้ายของพระองค์ในกรีซ สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเสด็จเยี่ยมบรรดาเยาวชนที่โรงเรียนคาทอลิกแห่งหนึ่งในกรุงเอเธน ก่อนที่จะทรงมุ่งหน้าไปยังสนามบินเพื่อเดินทางกลับกรุงโรม ก่อนวันเกิดปีที่ แปดสิบห้า ของพระองค์เพียงไม่กี่วัน สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้เสด็จไปยังอาสนวิหารนักบุญไดโอนิซิอุสในกรุงเอเธน เพื่อพบปะกับคริสตชนคาทอลิกที่เป็นชุมชนเล็กๆในกรีซ สมเด็จพระสันตะปาปาทรงไตร่ตรองถึงนักบุญเปาโล ซึ่งพระองค์ได้ทรงเน้นไปที่ทัศนคติสองอย่างของอัครสาวกที่ท่านได้กล่าวว่าจะช่วยให้สามารถดำเนินชีวิตตามความเชื่อในทุกวันนี้ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้คือ ความไว้วางใจและการยอมรับ นั่นคือทัศนคติของอัครสาวกที่ แท้จริง
L'atteggiamento del vero apostolo.
จงก้าวไปข้าง หน้าด้วยความมั่นใจ
Andare avanti con fiducia,
โดยเลือกที่จะเผชิญกับความ
preferendo l'inquietudine delle situazioni inattese
ไม่แน่นอน ของสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง
all'abitudine e alla
มากกว่าความพึงพอใจที่เกิดจากนิสัย ความเชื่อใจและการยอมรับ เป็นสองสิ่งที่สมเด็จพระสันตะปาปาร้องขอจากชาวคาทอลิกในกรีซ ซึ่งเป็นเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากร สิบเอ็ด ล้านคนในประเทศ และในพระศาสนจักรคาทอลิกในกรีซยังแบ่งออกเป็นสามจารีตที่แตกต่างกัน ได้แก่ ละติน ไบเซนไทน์ และอาร์เมเนีย สมเด็จพระสันตะปาปากล่าวว่าการเป็นชนกลุ่มน้อยไม่ได้หมายความว่าไม่สำคัญ ระหว่างการประชุม คณะนักบวช ฆราวาส และผู้ศรัทธาทั้งชายหญิง ได้แบ่งปันถึงคำพยานแด่สมเด็จพระสันตะปาปา หนึ่งในผู้บรรยายคือโลโกส เขาได้เล่าเรื่องราวของเขาในฐานะบิดาของครอบครัวที่มีทั้งประเพณีคาทอลิกและออร์โธดอกซ์ เขาแบ่งปันถึงลูกๆของเขาที่เบี่ยงเบนออกจากความเชื่อได้อย่างไร สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงตอบกลับว่าการวิจารณ์เกี่ยวกับทัศนคติของเยาวชนบางคนก็เป็นเรื่องที่ดีเช่นกัน เพราะช่วยให้พระศาสนจักรได้ไตร่ตรอง โดยที่ทรงระลึกถึงพระดำรัสของสมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ สิบหก ที่เกี่ยวกับการดูแลเอาใจใส่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าและผู้ไม่นับถือศาสนา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้ทรงเชื้อเชิญชาวคาทอลิกให้ขยายทัศนคติที่เป็นมิตรต่อชุมชนออร์โธดอกซ์ซึ่งคิดเป็นร้อยละ แปดสิบหก ของประชากรชาวกรีกทั้งหมด สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสขยายความถึงเรื่องนี้ว่า
La sfida
ความท้าทายคือการพัฒนาความปรารถนาในองค์
è elaborare la passione per l'insieme,
รวม ซึ่งไม่สามารถนำเราชาวคาทอลิก
passione per l'insieme,
ชาวออร์โธดอกซ์ พี่น้องที่ต่างนิกายต่างๆ
che ci conduca cattolici, ortodossi,
แม้แต่พี่น้องที่ไม่ เชื่อในพระเจ้า
fratelli e sorelle di altro credo,
ทุกคน มารับฟังซึ่ง กันและกัน
anche fratelli agnostici, tutti
เพื่อที่จะมีความฝันและทำงานร่วมกันเพื่อ
ad ascoltarci reciprocamente, a sognare e lavorare insieme, a coltivare
ปลูกฝัง คุณสมบัติอันน่ามหัศจรรย์ของภารดรภาพ
la mistica della fraternità.
ผู้เข้าร่วมพิธียังได้ร่วมขับร้องบทเพลงเป็นภาษาสเปน ขณะที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงพระดำเนินออกจากโบสถ์ เหตุการณ์นี้เป็นการสิ้นสุดภารกิจวันแรกในพระกรณียกิจการเสด็จเยือนกรีซอย่างเป็นทางการของสมเด็จพระสันตะปาปา